เกินห้าจริง
ดู
แต่อย่าลืมว่าวัตถุดิบ
ดูดู พีทครับ
คืออะไร
เย้
และ fine dining ไม่ได้หมายถึงว่าชิ้นเล็ก fine dining หมายถึงว่าทุกอย่างต้อง
ว้าว
เนื้อทำออกมาแบบนี้เนี่ย
พีทอัมว้า
เพราะว่าคุณไม่ได้ใส่ความปราณีตลงไป
ว
ความมั่นใจเหลือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ค่ะ
หมู่บ้านแสงสุด ตอน
เราอาจจะต้อง
หมู่บ้านแสงสุขตอน
ทีมต่อไปนะคะ
เริ่มเลยพี่อ้ำ
ลี่กับวิวค่ะ
หมู่บ้านแสงสุขตอน
ตอนเดินสู่ จานเข้าไปให้คณะกรรมการรู้สึกตื่น
ไปเที่ยว
อืมจะรอดไหม
ปะพะเลือกตั้งนายกเทศมนตรี
ตั้งชื่อจานนี้ว่าวัวน้อยสุมซวงทะลวงอกฉัน ก็คือ
น่ารัก
วัวเป็นเนื้อส่วนลูกมะพร้าว แล้วก็ซอสก็คือจะทำเป็นใบผสมผส่มน้ำ
ฮัลโหลคะ ได้
สวัสดีครับประชาชนที่รักทุกท่าน
ส่วนซอสอีกอันนึงเป็นซอสไห่ซานใส่ผลไม้เขียสตรอเบอรี่เชอร์รี่ราสเบอร์รี่แล้วก็มะม่วง
ตอนนี้มีท่านนายกเทศมนตรีคนใหม่มาแล้วครับ
ค่ะ แล้วก็ส่วนเนื้อมันจะมีความเป็นรสชาติที่จัดก็เลยจะตัดด้วยตัว
สวัสดีค่ะคุณเป็นคนที่จะมาเลือกตั้งใช่ไหมคะ
pickle
ใช่ครับผมจะมาผู้เป็นผู้สมัครเลือกตั้งนะครับ
เทศที่นำไปย่างเหมือนกัน แล้วก็ตบท้ายของจานนี้ด้วยพริกไทยค่ะเพิ่มความร้อนแรง
ไปรอแถลงนโยบายได้เลยค่ะ
โอเคครับโอ้โห
ชื่ออะไรนะครับขออีกทีหนึ่ง
อุ้ยพี่อ้ำ
เดินตามมา
พี่อ้ำมันจะไม่พออยู่แล้วเนี่ยเวลา
แสดงว่าเป็น
พี่อ้ำจะจบเวลาสิบแปดนาฬิกาสามสิบแปดดีว่ามันจะได้ลงทัน
ร้องได้เลยนะคะ
เดินตามมาทางนี้นะคะ
ใครเป็นผู้สมัครครับ
โดเรมอนค่ะโดเรมอนตอนนี้โดเรมอนยังไม่มานะคะ
ผมลงนโยบายว่าผมจะนโยบายเศรษฐกิจพอเพียง
หลายๆอย่างที่มารวมกันเกือบสิบองค์
แล้วก็เกษตรทฤษฎีใด
ทำออกมา
แล้วก็ผมจะตั้งนโยบายให้ประชาชนกินอิงดี
ได้ค่อนข้างที่จะนุ่มสุกกำลังดีนะครับเนื้อไม่เหนียว
กินดีมีสุข ผมจะให้ประชาชน
สำหรับการที่จะเป็น fine dining จานนี้เนี่ย
ใครเห็นด้วยครับผมจะให้ประชาชนผมจะเยียวยาประชาชนในช่วงโควิด สิบเก้า และผมจะให้ประชาชน
ไฟติดติด
พาไปใช้การเกษตรแล้วก็
ในเวลาหนึ่งชั่วโมง
ทางธุรกิจแล้วก็จะเปิดรัฐรัฐท่องเที่ยวศูนย์กลางการท่องเที่ยวใครเห็นด้วยครับ
แล้วคุณยัง แต่งเติมรสชาติด้วยการผสมสไตล์ตะวันตกตะวันออกรวมกันแล้วได้หลายเนื้อสัมผัสถือว่าใช้ได้
ดิฉันค่ะ
คนต่อไปโดราเอมอนครับ
เนื้อลูกมะพร้าวของคุณมันค่อนข้างเหนียวครับ fine dining
สวัสดีฉันชื่อโดเรมอน
ควรจะนุ่มเท่ากันทุกชิ้นครับ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
นโยบายว่า
ดิฉันถือว่าองค์ประกอบของคุณเนี่ยรสชาติค่อนข้างครบ
ถ้าทุกคนเลือกฉั โดราเอมอนกินทุกคนเลย
แต่เช่นเดียวกันค่ะ คือเนื้อวัว มันเหนียวมากสำหรับดิฉัน
อุ้ยเฮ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 ้ย
โอ้ยโอเค
คุณทำไม่ได้หรอกนั่นน่ะ
แบบถึงแม้ว่าเราจะมีแบบจุดเล็กๆบางอย่างที่มันทำให้ดูไม่เป็นกลาง
คุณยัง คุณยังใช้ของวิเศษล้มเหลว
แถลงนโยบาย
แล้วทรักออกมาแบบโอเคมากกับสถานการณ์แบบนี้
เลย
ขอเชิญคุณโดเรมอนไปนั่งรอที่เอ่อ
แนทกับเต้ยค่ะ หนูเช็คทุกอย่างทุกองค์ประกอบก่อนที่จะแบบเสิร์ฟก็ถือว่ามั่นใจ
ที่นั่ง เลยค่ะ
เนี่ยก็โดราเอมอนไปอยู่ข้างๆอืม
อธิบายจานนี้มา
เราทำทาโก้
นับวันเลือกตั้ง
ประเภทก็คือ tenderloin กับสะโพกซอสเป็น chimichurri ข้างล่างจะเป็น fajita ทีเด็ดก็คือ
คุณลงคะแนนเสร็จแล้วใช่ไหมคะ
mango
ประชาชนลงคะแนนเสร็จแล้ว
ดองกับหอมครับ
ตัว top ข้างบนนะคะ จะเป็น pickle mushroom ค่ะ
เดี๋ยวดิฉันนับก่อนนะคะ
รวมทั้งสิ้นกี่องค์ประกอบหกค่ะ
สองสามสี่ห้าหก
กังวลนิดนึงว่าพวกปีก
เดี๋ยวผมไม่อยู่ตรงนี้
มันเผ็ดไปหรือเปล่า แต่ว่าผมเชื่อว่าเครื่องเคียงผมมัน balance กับ
หนึ่งสอง
รสเผ็ดได้
สำหรับจานนี้นะคะ คุณทำวัตถุดิบหลักออกมาได้
ฉันขอแถลงการณ์นะคะ
ดีมาก
ผู้ที่ได้รับการเลือกตั้งเป็นผู้ใหญ่บ้าน
tenderloin มันก็นุ่มตามแบบที่มันควรจะเป็นอยู่แล้ว ส่วนเซอร์ลอยมันจะมีความสนุกเพิ่มขึ้นในการรับประทานเนื้อ
นะคะ ผลคะแนนออกมาเป็นผู้จัดนะคะ
พี่แบ๊บแบ๊บแบ๊บ
ที่แรกเลยที่ชิมซอสไอ
สิบสองต่อแปด
chimichurri เข้าไปเนี่ยไม่ใช่ว่ามันจืด
ผู้ที่ได้ สองคะแนนนั่นก็คือ
พอลองรับประทานร่วมกันกับที่หวานผ่านผลไม้หรือแม้กระทั่งเห็ดดอง
แทมเทระเรมเรมเรม
มันเป็นตัวที่เสริมให้ทุกอย่างมีความสมดุลใน
เย้
คุณสามารถ
ขอขอบคุณประชาชนที่รักทุกท่านนะครับ
และที่สำคัญ
ผมจะพัฒนาเมืองให้ดีที่สุด
สวยหรู fine dining ที่ดิฉัน
ผมจะไม่ทุจริตสุจริตเราจะจุบกันแล้ว
ก็ไม่เลย
ในเวลาหกชั่วโมงคุณปรุงเนื้อหมักเนื้อผมไม่ได้
เราขอลาไปก่อนนะครับ
ที่คุณทำมันเป็นชิ้นๆบางๆแบบนี้มันยิ่งทำให้เคี้ยวง่าย
เดี๋ยวดิฉันจะพาทัวร์เมืองเรานะคะ
หมักฝรั่งที่จะใส่แบบนี้เมื่อกินรวมกัน
ว่าเมืองเราเป็นยังไงบ้าง
เฮ้ยพี่อ้ำเดี๋ยว
เดินตามดิฉันมาเลยค่ะ
ถือว่าองค์ประกอบ
พี่อ้ำเดี๋ยวเวลาจะไม่ทันแล้วเดี๋ยวจะ
คุณรู้จักเลือกใช้ตัวของวัตถุดิบหลักไม่ว่าจะ
จะจบแล้ว
มาทางนี้นะ
เป็นเนื้อสันสะโพกเนื้อสันคอ
ทางนี้เป็นโรงพยาบาลของพวกเรานะคะ
แบบมีเดียม เป็นการโชว์เทคนิคหรือ
อ๋อพูด
ก็จะมีนโยบายว่าจะให้ผู้ที่เป็นผู้ป่วยนะคะกินอาหาร
เดี๋ยวผมน่าจะออกจุดยืนครับเดี๋ยวต่อ
ผมภูมิใจ
ตรงนั้นน่ะที่สร้างอยู่อ่ะคืออะไรเนี่ย
ภูมิใจเลย
ไหนแล้วคะ ตรงนั้นก็เป็นตลาด
ตรงนั้นที่สร้างอยู่อ่ะคืออะไรครับ
เรารวมความสามารถของคนสองคนนี้
ตลาดขายของฝากค่ะทางเรายังสร้างไม่เสร็จนะคะ
ผมก็ด้วยความมั่นใจกันมากว่าแบบ
เฮ้ยพี่อ้ำเราขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
เนื้อสับสไตล์ญี่ปุ่นนะครับเราเอาตัวเนื้อเนี่ยครับไป